ที่ไหนกันน่ะกันน่ะ
ตบให้ล้มตบให้ล้ม
เอ้ยไปละไปละจังหวะนี้กูไปละ
เดี๋ยววะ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 
เฮ้ยเฮ้ยสไลด์หลบเอ้ยเอาดิไม่ได้แดกกูหรอกมึงไงเหี้ยไม่ได้แดกกูหรอก
ตรงไหนอ่ะเดี๋ยว
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
อะไรกันครับเนี่ย
ไปละไป ไปเหี้ย ไป โอ้ย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่ามันไปไหน
เหี้ยคนเหี้ยเลย กูจะอยู่กูจะแตกไหน
มึงจอดแล้วอ้วกกันไหมเฮียกูรู้เลยว่าเป็นไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไปยาวไปเกียร์อาไปรุ่นเกียร์อา
อยู่ไหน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 
มันอยู่ตลาดดาว
ลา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  วัยรุ่นเกียร์
มึงจะไปไหนเนี่ยใช่ปะ
ลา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 โอ้ไฟแดง
เฮ้ยมึงอย่าถอยครับมึงอย่าถอยครับเว้ย
ๆสวัสดีครับคุณพี่ชาย พี่พอจะมีสักสองร้อยไหมครับ ไม่มี
แนวมาเลยตอนนี้
ไม่เป็นไร
ไหนวะแม่งละเลนไหนวะ
หากูไม่เจอหรอก ไม่ได้แดก
ไหนวะ
เอออยู่ถนนเส้นไหน
มันมันมันอยู่มันอยู่ที่ที่ที่ขายออเดอร์ เอ็น พี ซี อ่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอเค
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไป
อีโก้อะ
หลุดหลุดมีคนหลุดกูไป
มาอีโคมาอีโคหน่อยเวอร์มาอีโคหน่อย
ไอ้เหี้ย กูรู้จักรถมัน
ไหนวะ
เนินบนอ่ะเนินบนอ่ะ
ไป ตามเจอแน่ อย่าไปอย่าไป
ตายแน่
มาอีโก้ให้เลยดี
เฉยเหี้ย
อุ้ยเจอแล้ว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 ไปอูไปอู
กัญชา
ไปตำรวจตามตำรวจตามตำรวจตาม
ได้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 
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไปไปไปทาง เอฟ เค ไปทาง เอฟ เค ไปทาง เอฟ เค
นี่ไงนี่ไง
เย้ย
โอ้ยรถตึกเหมือนกัน
ไปตะเลนคันนี้เลยน้อง ยากเลยนะ
มีแม่ละเลนสีเขียวสองคันว่ะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยจะลอกกูแล้ว
พี่ต่อยเลยครับพี่ต่อยเลย
อ่าเอาที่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 
ดื่มก็ดื่มเธอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เจอแล้ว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 
ที่ไหนที่ไหน
ก็ได้ครับ
เอ้ยนะอะไรเนี่ย
ใกล้ เอฟ เค ตรง เอฟ เค ตรง เอฟ เค
ที่ไหน
เฮ้ย
โอเอฟ
ใครอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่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 ไปไม่ใช่ไป
โทษทีครับโทษทีครับ
ลาวะลิ
ลงมา
วัยรุ่นเกียร์
มีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าเปล่าครับเปล่าพอดีเพื่อน
เอา
ใช้รถคันเดียวกัน
นานแล้วนะ
ใช้รถอันเดียวกัน
โทษทีครับโทษทีครับ
ตอนที่แบบเราอยู่ในผับอ่ะ
แล้วบัมทำไมเอาไม่ดูก่อนเหรอ
แล้ว ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อนึกว่าก็นึกว่ารถเพื่อน
เอาอะไรมากินเหรอ
เพื่อนเพื่อนใช้รถสีเดียวกันครับ
มันต้องถามก่อนไหม
อ่าโทษทีครับ
ไม่แปลกใจ
ผมไม่จะมีเรื่องอะไรผมบอก
ตามมะนาวมาช่วยเลยเมื่อเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกับเพื่อนก็ได้ไม่ไม่ไม่เป็นไรขอบขอบคุณนะ ขอโทษนะ
ลาวะลิลา
เดมเดมอนรับ
พี่เตยอยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่ไหนวะ
อุ้มไม่เป็นอุ้มไม่เป็น
เดี๋ยวไปรับ
กด เอฟ สิบ อ่ะ
เอาตังค่าเสียหายให้ผมได้ปะ
ออกเมืองออกเมือง
อ๋อได้อยู่แล้วครับ
กะจะลากกูให้ได้เลยใช่ไหม
หนึ่งหกห้าตรงร้านตัดผม
จะลากกูเลยเหรอ
ตามตามตามเป็นโคตร
ลาวะลิลาตอนขึ้นไปต้นไม้ไผ่อยู่ไปไปเริ่มต้นกับเจอ
เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวกลับไปทางทะเลแล้วเนี่ย
กด เอฟ สิบ อ่ะมันจะมีคำว่าแบก
ชิโร่ชิโร่ไปดักดักที่ตรงที่เราไปโฮเซตอ่ะจะไปเจอเขาต้องอุโมงค์
อุโมงค์เขาอยู่อุโมงค์เขาอยู่
เดี๋ยวซ้อมมารับเดี๋ยวซ้อมมารับ
อุโมงค์อุโมงค์อ่ะอุโมงค์แล้วผ่านอุโมงค์แล้วผ่านอุโมงค์แล้ว
มาชนไม่ดูเลย
อย่างก็ตำรวจจับโจร
ใจหายวาบแล้ว
ไม่ก็
เฮ้ย
เห็นมากับพี่เตยไง
ตอนแรกกูก็นึกว่าไอ้ปายมันแม่งนึกว่าเอาไอ้เหี้ยแม่งวนมารับกูไอ้
เอองงเลยผมก็เห็นอยู่
เชี่ย
ไม่สะท้อน
ไอ้แก๊ง
นั่งดูเลยนะ
เออเสื้อแดง
ไปชนแต่แก๊งเสื้อแดง
อ๋อพี่เอก
พวกแม่งควักมีดแล้ว
ยังบอกยังยังบอกลงมาลงมาไอ้เหี้ยขายไข่
ให้พี่ไปรับเปล่า
เป็ดเป็ด
ได้ได้ยินเสียงพี่เตยสะท้อนก็ว่าเอ้ยคันนี้แหละ
พี่ไปตามล่าเฮียก่อนรอจ้าง
มึงอยู่ใกล้ๆพอดีไงแล้วแม่งเสือกเป็นแม็กฟาเร็วเหมือนกัน
ไม่รู้
ไหนอ่ะ
กำลังตามล่าค่าหัวอยู่
ไหนวะ
จะโกรธแค้นอะไร
ตรงนี้
แอบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าพี่ขึ้นเอง
เกือบเกือบมีสตอรี่
แยกใหญ่อะ